สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านนะครับ พบกันวันนี้วันที่3นะครับ เดี๋ยวไปดูผลเมื่อวานนะครับ วันนี้ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวนะพอดีมา ทำธุระนะครับ เมื่อวานออก63284นะครับ ดูนะสูตรเก่าไม่เข้านะครับ วิ่งบนมาเต็มเลยครับ623ครับมีเลข8มาด้วยนะ623มาเต็มนะฮะถ้ามาแบบนี้ รอบเดือนนี้วิ่งบนน่าจะเข้า3ตัวบ่อยนะ ถ้าเริ่มเข้าตั้งแต่แรกๆนะฮะ ส่วนไม้ล่างก็เข้าเลข2เลข3นะครับ2กับ3นะครับ รูปล่างก็เข้าเลข4นะครับ84นะ ส่วนฝั่งวิ่งนะฮะ วาน3กับ6นะครับพระเอก6 3ไม่เข้านะ ขาด2ไปตัวหนึ่งนะ บนล่างก็6กับ3วิ่งล่างเลข8นะประหยัด2 8ประหยัด1เข้า84นะครับเข้าล่างนะ84มาแล้วนะครับ มาแล้วมาอีกได้นะครับหลังจากที่รอมา2เดือนนะ ไปดูผลเข้าหลุดกันนะครับ ผลเข้าหลุดนะครับ81477นะฮะ77เมื่อวานไม่มี14ก็ไม่ปรากฏนะ ส่วนนี้ครับ632นะครับมาตรงนี้เลยนะ มาเต็มตรงนี้นะครับ84ส่วน84ก็อยู่ตรงนี้เลย ประหยัด1นะครับ2 3 2 3ไม่ชนเมื่อวาน เลขไม่ชนนะ ส่วน VP 43719นะครับ43719 37ไม่มีนะ73อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้84นะครับก็ประมาณนี้ ส่วนจุดขยันก็ ทำได้ดีนะครับทำได้ดี19อ่ะ19มีตรงนี้เลย นี่6 2 3นะครับพิกัดบนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับว่าได้ตัวไหนนะฮะ6 3 2 8นะครับ6 8 4 18นะครับ3 2เป็น6 2 8 16นะครับ ได้8 6 6 2ตัว4 2นะครับ4 2มานะฮะ แถว1 1 4 1 8 6 4 1 8 6 5 9 4 3 เอ้ย4นะครับ4 3นะครับ4 2 4 3มาแนวเลข2เลข4นะครับ 43 44 52 62นะครับ 41 40 32 22นะครับ 44 45 53 63นะครับ 42 41 33แล้วก็23นะครับ เลขไม่ต่างกันนักเท่าไหร่นะฮะดูตัวชนนะครับ63 53ไม่มี45 44ชนนะครับ43ก็ชนนะครับ42ชนนะครับ41ชนนะฮะ33 32 23นะครับ เบิ้ลมี44 22 33 44 22 33 866กับ594ไปคนละทางนะครับ ทีนี้ไปดูชุดหมายล่างนะตัวชนกันนะครับ62 62 26นะครับ52มีทางด่วน44ตัวเขาเองนะ42 42 24นะครับ41 40 32 22ตัวเขาเองนะ63 53 45 54นะครับ43 34 42 41 33แล้วก็23ชนกันอยู่3 4ตัวนะครับ24 26 52 54นะครับ ทีนี้เราไปดูพระเอกนะครับเพื่อจะคัดกรองมาทีนึง นี่เป็น1 3นะครับ นี่7 8นะครับ1 3 7 8 8 8พระเอกไม่มีนะครับวันนี้ ส่วนในนะครับ5 8ไปแล้วครับ9 2 4และ6นี่0 1 4 5 7อันนี้ไม่ชนนะฮะชนก็1 7 8 5 4นะครับ1 7 1 8 1 5 1 4 7 8 7 5 7 4 85 84แล้วก็54นะครับ นะประมาณนี้ ดูตัวชนนะครับทีนี้ ตัวชน17 18 15 14ไม่มีนะครับ78 75 74 85 84 54ชนตัวเดียวเพราะฉะนั้นตัวเด่นก็คือ54ตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็มี52 24 26 85 84เอาจากตรงนี้เลยนะ85 84นะ ดูเลขวิ่งนะครับวิ่ง6 1 2 3 4 8 1 2 3 2 1 2ไม่เอา5 1 2 3 4เลข3 1 2เลข1 1 2 3เลข6ไปแล้วนะฮะ ก็จะเด่นที่65นะครับ65 81นะครับ จุดวินชุดนี้นะ65ก็อยู่ประหยัด2นะครับ65 61 51 68 58 85ส่วนตรงนี้ด้วยนะ85นะครับ จะมีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะครับ มาลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเข้าต่อหรือไม่นะฮะ โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแนวทาง ก็ฝากคำเตือนด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
ลองฟังแค่